ช่วงนี้ ด้วยความห่วงใยจริงๆนะ
ครับ
ตรวจสุขภาพกันหน่อย เพราะว่าบางทีร่างกายเวลามันชำรุดทรุดโทรมเนี่ยบางอย่างมันไม่ได้ส่งสัญญาณเตือนนะครับ
ใช่ ครับ ถูกต้องและบางคนชอบคิดว่าเฮ้ยฉันก็แข็งแรงดีไม่เคยเจ็บป่วยอะไรเลยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยคิดว่าไม่น่าเป็นอะไรหรอก
เพราะพวกนั้นเนี่ยมันซ่อนอยู่ข้างในเราไม่รู้คนใกล้ตัวก็ไม่รู้นะครับอย่างเหตุการณ์นี้เนี่ยขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับครอบครัวของสท.ท่านหนึ่งในการประชุมสภาเทศบาลที่หนองบัวลำภูปรากฏว่าทุกอย่างปกติหมดเลยแม้กระทั่งสท.คนนี้ก็ลุกขึ้นอภิปราย
ใช่ครับ ครับ
แต่ใครจะคิดว่าจู่ๆมีอาการช็อกและเสียชีวิตในที่ประชุมครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายศักดิ์ศรีปนาวี สมาชิกสภาเขต3ครับ ผมไม่อนุมัติแต่ผมเห็นชอบให้ใช้เงิน1 ล้านบาทครับโปรดบันทึกไว้ด้วยครับ
อ้าวเรียกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เร็ว เจ้าหน้าที่พยาบาลมา
ตกใจกันใหญ่เลย
นั่นสิครับ
เพราะว่าในการประชุมของเทศบาลเมืองหนองบัวลำภูเนี่ยทุกอย่างเริ่มต้นไล่ไปตามวาระอะไรต่างๆนะครับแล้วตัวของคุณศักดิ์ศรีปันนาวีที่เป็นสท.เขต3เนี่ย
อืม
ตอนแรกก็ลุกขึ้นอภิปรายได้เหมือนกัน
ครับ
สักพักหนึ่งปรากฏว่าท่านช็อกหมดสตินะครับคุณผู้ชมครับจนเนี่ยมันก็เลยเริ่มเกิดความวุ่นวายแล้วก็มีการประกาศเรียกให้เจ้าหน้าที่พยาบาลเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ต้องยุติการประชุมหรือว่าหารือเป็นการชั่วคราวก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วหลังจากที่ตัวของคุณศักดิ์ศรีท่านหมดสติแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยชีวิตพยายามปั๊มหัวใจแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ไม่สามารถช่วยเอาไว้ได้จริงๆเป็นข่าวเศร้าท่ามกลางความโศกเศร้าของเพื่อนฝูงของญาติพี่น้องของลูกนะครับคุณผู้ชมแล้วเมื่อวานนี้เนี่ย
อืม ครับ
หลังจากเกิดเรื่องเอาจริงทุกคนช็อกในห้องประชุมช็อกกันหมดเลย
ใช่ ซึ่งณตอนนั้นน่ะรองนายกเองยังบอกเลยนะฮะบอกว่าวันที่มีการอภิปรายงบประมาณเสร็จอะคือการประชุมก็ดูแล้วไม่ได้มีความตึงเครียดอะไรเลยนะฮะแต่ว่าจู่ๆเนี่ยนายศักดิ์ศรีเกิดการช็อกขึ้นมาตอนแรกเนี่ยเขายังคิดว่าทำเล่นๆอยู่เลยแต่พอดูไปดูมาแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่เล่นๆแล้วแหละก็เลยต้องมีการเรียกนะฮะไม่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลรวมไปถึงเพื่อนๆสมาชิกเข้าช่วยเหลือกันทันทีครับ
ครับ
ผมก็นึกว่าพอ แกนั่งลงปุ๊บผมลุกขึ้น ผมก็นึกว่าแกทำเล่น ทำเล่นก็เลย ทำจริงๆแล้วไปเลยทีนี้
ก็เลยเรียกให้มาช่วยเลย
ก็เรียกคนมาช่วยเลย
คือ มันไม่ใช่เรื่องเล่นเนาะแต่สุดท้ายคุณผู้ชมครับนี่แหละคือความสูญเสีย
ใช่ฮะ
แล้วคนใกล้ตัวอย่างลูกชายบอกว่าคุณพ่อไม่เคยมีอาการผิดปกติอะไรมาก่อน หาหมอก็ไปนะไปตามน้องตามนัดโรงพยาบาลก็ไม่เคยป่วยหนักถึงต้องเข้าไปโรงพยาบาล
ครับ อืม
ตอนนี้คุณพ่อจากไปแล้วแล้วก็เป็นการจากไปในขณะทำหน้าที่ลูกชายบอกว่าภูมิใจอย่างน้อยก็ภูมิใจที่พ่อได้ทำหน้าที่จนวาระสุดท้ายของชีวิตครับ
การผมก็บ่รู้ว่าเรามีโรคประจำตัวหยังแหน่แต่ว่าเรา
อืม
ก็ไปโรงพยาบาลประจำอยู่ครับได้ยาหยังมากินปกติ
อืมได้ไปโรงพยาบาลเยินบ่
ครับบ่ครับก็ไปโรงพยาบาลไปเอายาไปตรวจไปหยังปกติครับแต่บ่ได้ไปแบบไปนอนไปหยังก็ถือว่าเราทำหน้าที่ของเราครับก็บ่ได้แบบ
อืม อืม เฮ็ดหน้าที่ของเราเต็มที่แล้ว
ครับเต็มที่แล้วครับบ่ได้แบบ
อืมก็ดีใจนำมันก็คือว่าภูมิใจอยู่ว่าที่เราเฮ็ดหน้าที่ของ
มี ครับ ครับ
อืม
การผมก็บ่รู้ว่าเรามีโรค
สำหรับตัวของผู้เสียชีวิตนะครับคุณศักดิ์ศรีเนี่ยก็คือเป็นสมาชิกสภาเทศบาลมาแล้ว1สมัย
อืม
เคยทำหน้าที่ประธานสภาเทศบาลมาก่อนด้วยนะครับแล้วก็เป็นเลขาสมาคมกีฬาจังหวัดหนองบัวลำภู
ครับ
การจากไปครั้งนี้ท่ามกลางความอาลัยของเพื่อนๆสมาชิกเทศบาลและญาติๆขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ครับผมนะฮะ